สวัสดีพี่น้อง สวัสดี มาพบมาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูใหม่พี่น้อง ไข่ทอดเจ๊ไฝ มาพี่น้อง มาปาดลองเบิ่ง ปาดจั่งซี้ก่อนเนาะ โอ้ คือเป็นแนวนี้ นี่พี่น้อง สิเป็นจั่งใด โอ้ นี่พี่น้อง ไปเบิ่ง โอ้ กรอบโพดพี่น้อง กรอบโพด มาพี่น้องมา มีแต่แจ่ว น้ำซอส น้ำซอส นี่ จิ้มซอสพี่น้อง เขากินคือเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง ไข่ทอดเจ๊ไฝพี่น้อง แต่ว่าเฮาเฮ็ดเอง แต่ว่าใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นใส่ปู แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง ใส่หมูฉ่ำๆ เลย ใส่เนื้อหมูหลายเกินพี่น้อง ใส่หลายโพด จิ้มน้ำซอส แต่ว่าทอด ทอดกรอบโพดพี่น้อง ทอดกรอบเกินไป มันบ่ เยิ้มๆ หน่อยหนึ่งนะ พอดี น้ำปลาเบิด จิ้มน้ำปลาจักหน่อยแซ่บดี มากินให้พี่น้องเบิ่ง ใส่หมูพี่น้อง บ่มีปู แซ่บไปอีกแบบพี่น้องเอ้ย หอมเนื้อหมู แต่ว่าเนื้อปูสิแซ่บกว่าบ่ ยังบ่ทันเคยกินเนื้อปู โอ้ ทอดใส่เนื้อปู ใส่หมูสิมัน มันนี่พี่น้อง มันมันโพด เฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อนี่ จ้ำซอสหน่อยหนึ่ง ใส่หมูหลายโพดพี่น้อง ใส่หมูหลายเกิน ใส่หลายโพด คักคือกันพี่น้อง เสียแต่เนื้อหมูสิหลายไปแหน่หน่อยหนึ่ง ใส่หลายเกิน เขาใส่เนื้อปู เขาใส่เนื้อหมู อิ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ ใผเข้ามาเบิ่งนะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมพี่น้อง ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง